วันนี้เกลก็จะมาแจก ID รถบ้านของคนอื่นนะคะไม่ใช่ของเกลนะคะ
ค่าปรับก็เหมือนกันถ้าเกิด
เกลไม่ได้สร้างเองนะ
มันเกี่ยวกับรถอะบริษัทจ่ายอยู่ด้วยสภาพแต่ถ้าแบบ
เพราะเกลสร้างไม่ค่อยเก่ง ก็มาดู ID กันเลย
มันเกี่ยวกับคนขับไปขับผิดกฎเองเนี่ยนะอันนั้นไม่รับผิดชอบนะ
ID เราจะทิ้งไว้ให้ใต้ หลังคลิปนะคะ
อันนี้พูดถึงว่า
ทุกคนแป๊บ
เครื่องมันพัง
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเครื่องพังก็ต้องบริษัทด้วย
แบบ คล้ายๆกับคนใช้พวกลิฟต์มันเครื่องมันพังนะที่ว่า
อืม
ต้องให้คนขับซ่อมเฮ้ยมาสีเหลือง
โอ้ยใครเขาจะอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยอันไหนก็ ผู้ใดเป็นคนเกินมา
ก็เสียออดเสียออด
ไม่พูดถึงบริษัทที่
เสียออดพญคง ของเหตุงาน
นี่นะคะก็กดไป
โอ้ยไป
มันไม่ใช่แนวแล้วแต่อย่างนั้น
เลย
มันเป็นแนวเนาะมันคือความประมาท
เนาะ
บินเลย
รถพังมันก็อายุการใช้
เออ
รถเจ้ามัน
งานของรถ
หลังคลิปเหมือนเดิมนะคะ
บ่ดีเนี่ยมา
แม่นมันความประมาทของเขาเนาะ
ID
ยางหัวยางแตกอย่างนี้ก็เจะของตกใส่ไว้คน
นี่นะคะก่อนแรกเราก็ต้องปิดโหมดรถก่อนนะนั้นรถมันก็จะมาขับมาชน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ของเราจน
อืม ไม่ใช่แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแล้วใครเขาจะอยู่วะ
ไม่อยากจะพูด คือสวยมาก
เนาะ
คือ
มันก็เอารถให้ข่อยที่ใส่มันสิเป็นแนวแล้วแม่นบ่ล่ะ
โคตรจะสวยเห็นยังไม่เห็นก็จะพูดว่าสวยนะ มาดูนี่กัน อันนี้คือที่คนขับนะคะ
เออรับผิดชอบ
เออก็สิรับผิดชอบเองซ่อมเองตัวจริง
นี่มีพวงมาลัยด้วย
อันนี้รถก็รถเจ้าก็ค่อยซ่อม
ก็อันนี้ก็คือพวงมาลัยมีเบรกแต่นะคะ
เกิดจากความประมาท เขาว่ามาเนาะเกิดความหูว่า
พวงมาลัยเบรกแต่
เออก็ออกงานเด้
คือ บางอันมันสามารถทะลุได้นะแต่บางอันเขาไม่ทะลุนะคะ
เออฮัลโหล เออบอกเลยแต่เย็นมันเอา เอกสารมาส่งเขาแบบนี้เบิกเงินให้
เข้าไปอยู่ข้างในกัน
เออพวกไอ้หนังสือ
ที่บ้านหลังนี้ก็อยู่กันผัวเมียนะ
นั่นน่ะ ไอ้โฆษณาชวนเชื่อไอ้ หน้าผู้แบงค์
อันนี้คือรองเท้านะคะ ก็มีไก่นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ อันนี้คือก็ปิดนะคะ ปิดเพื่อดูหนังนะคะ คือนี้นะมันก็ใช้อุปกรณ์ไม่ครบนะก็สามารถติดแอร์ได้ มีเค้กที่เขาอบอยู่นะคะ แล้วก็มีบันได ขึ้นไปกัน อันนี้เขาก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ
บุญนี่
ตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกตเลยพูดง่ายว่าไม่ได้ หาห้องน้ำเลยนะ นี่นะ สวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ID นะคะ ID ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปก็คือสวนน้ำนะคะ อยู่กลางทะเล เราขอบอกกันเลยนะว่าอันนี้ที่เราไม่ได้พิมพ์ ID นะคะ เพราะว่า เราเซฟไว้นะคะ ID ก็จะมีหลังคลิปเหมือนเดิมค่ะ นี่ อันนี้เราก็เอามาจากของพี่คนหนึ่งนะคะในช่อง YouTube แต่เราจะแปะช่องเขาให้นะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เราเอามาจากนี้ สวนน้ำสวยมากเลยค่ะ เขาสร้างเก่งมาก วันนี้เกลก็จะไม่สลับตัวละครเป็นผู้ชายนะคะ เพราะว่าแจกเยอะมากเลยค่ะอันนี้ ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็สำหรับเด็กนะคะ มีที่นั่งรออยู่นะคะ ค่ะไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ID ต่อไปที่เราว่ามาตรงนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลย นี่อันนี้คือเอาไปประกอบละครสั้นอันนี้คือคิดได้ง่ายมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีซีฟู้ดนะคะ กุ้ง ร้านนี้ก็ขายเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่ากลวยนะคะ แล้วก็มีแบบซื้อบัตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณคะ วันนี้จะรับตั๋วกี่ใบดีคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะพาทัวร์นะคะ โอเค เราขึ้นสีเหลืองกันก่อนเลย อันนี้คือเราดูมาแล้วนะ ก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ สีเขียวนะคะ ขอบินนะคะ สีเขียวก็ที่นั่งที่รับประทานอาหารเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะสไลเดอร์นะคะ มีทั้งหมด3สีได้แก่แดงเหลืองเขียว แล้วก็มีสีใสด้วยนะคะ นี่ อันนี้คือมันเป็นอันที่ ใครให้เราเล่นแล้วก็ยอมบอกว่าไม่เล่นนะคะทุกคน นี่ ค่ะ ไปดูต่อไปกันเลย ค่ะ ต่อไป ขออนุญาตว่ามาแล้วนะคะ ก็คือบ้านต่อเติมนี่เอง ส่วนใหญ่ที่เราเอามาแจกนะคะ ก็จะเป็นบ้านของต่างชาติ ก็จะเป็น ที่นั่งนะคะ คือบ้านหลังนี้มันไม่ได้เข้ากันเลยนะคะ คือ อันนี้เหมือนเอาเป็นทำเหมือนให้เป็นบ้านเพื่อนนะแบบบ้านเพื่อนรักบ้านเพื่อนบ้านนะแบบบ้านหลังนี้ปล่อยให้อยู่หรือเช่านะคะ นี่คือห้องน้ำขอพังประตูแม่งเลย โอเคขึ้นบันไดกัน นี่นะคะก็มีตู้เย็นด้วยนะ บ้านหลังนี้เขาก็ไม่อนุญาตให้เซฟนะคะ เราก็ต้องไปแบบ คุย ID มานะคะ ไป ID กัน ค่ะสำหรับคลิปนี้เกียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกียวนะคะบ๊ายบาย